เฮ้ยน้อง เรือแบบนี้มันเรียกเรืออะไรอ่ะ
เรือปั้นครับ
ฮะ
เรือปั้นครับ
เรือปั่น
ครับ
เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยครับ
รอ
ก็เหนื่อยสลับแขนปั่นนะ
อันนี้เราเราทำเองเหรอ
ครับ
โอ้เจ๋งอะไทยประดิษฐ์ไหนๆมาดูตรงนี้หน่อยให้ผู้ชมดูตรงนี้หน่อย เอ้า มีเดินหน้าถอยหลังเลยเหรอ
ครับ
แล้วมันยังไงอะเดินหน้าต้องทำยังไงถอยหลังทำไง
เดินหน้าคือหมุนไปทางขวาครับ
อ๋อเนี่ยเหรอ อันนี้เราชื่ออะไรนะแนะนำตัวหน่อย
ทีทีครับ
ฮะ
ทีครับ
ทีน้องที
ครับ ครับ
อ่าเรียนที่ไหนเนี่ย
วันทาครับ
วันทา แล้วอันนี้เราประดิษฐ์เองเหรอ
ผมคนออกแบบคุณโก่งผมทำให้
อ๋อ แล้วทำมานานยังเนี่ยลำนี้
ประมาณครึ่งปีครับ
ครึ่งปี ใช้งานจริงได้ไหมเนี่ย
ได้ครับ
เหมือนเรือทั่วไปเลย
ครับ
แล้วแบบนี้เรา มันต้องทดดิ เพราะว่าไม่งั้นเราเราควงเหนื่อยมากเลยนะ
ครับ
ใช่ไหม อันนี้เราแบบ อันนี้มันเขาเรียกว่ายังไงอะภูมิปัญญาชาวบ้านเนาะ
ครับ
สนุกไหมแบบนี้
สนุกครับ
<laughs> ปวดแขนไหม
ปั่น ไม่ค่อยปวดมันมันมันเล่นสนุกกว่า
อ๋อ มันเป็นแนวเล่นสนุกเนาะทุกคนดูดิเจ๋วอ่ะไหนดูขอดูใบพัดหน่อยขอดูใบพัดหน่อยยกขึ้นมาหน่อยได้ไหมอันนี้ก็เป็นใบพัดเรือทั่วไปเหรอ
เป็นใบจากนิสสันนะเป็นใบจากเรือเมล์
อ๋อใบจักรเรือเม อันนี้อยู่ที่ใบจักรด้วยไหมถ้ามันหนักมันก็จะทำให้เราควงเหนื่อย อันนี้มันเบา
ครับ อันนี้ใบใหญ่มันไม่ค่อยเปลืองแรง มันดันดีกว่า
อ๋ออ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวกลับลำเดี๋ยวกลับลำให้คนดูตรงทำนี้ก่อนนะเดี๋ยวเรามาทางนี้
มันกวักดัน
อ่า เนี่ยทุกคนเนี่ยฮะ น้องทีนะเรียกเรือ เรือหมุน
เรือเรือปั้นนะ
เรือปั่น เรือปั่นเดี๋ยวทุกคนอ่ะเดี๋ยวให้น้องปั่นมาทางนี้นะทุกคนดูครับเฮ้ยเจ๋งอะ เจ๋งครับเจ๋งอะเฮ้ยเฟี้ยวว่ะ นี่อุ้ยแรงเหมือนกันนะเนี่ย นี่อ่าน้องที
ครับ
ปกติเราลงคลิปเคิร์ฟตรงไหนบ้างให้สำหรับคนที่ดูผลงานเรา
ก็ ส่วนใหญ่ลงคลิปที่ TikTok ครับ
อ่า TikTok เราชื่ออะไรอ่ะฝากให้คนดูหน่อย
เอ่อทีเลสซิ่งครับ
ทีเลสซิ่ง
ครับ
อ่า ก็จะลงคลิปไอเรือปั่นเนี้ยเนาะ
ครับ
แล้วมีโปรเจกต์ที่จะทำต่อไหม
ก็มีอยู่ครับ จะหาไอ้ททดใหญ่กว่านี้หน่อย
อ๋อ มันก็จะไม่ไม่เหนื่อย
ครับ
อันนี้จริง ๆ แล้วเรือลำนี้นั่งได้กี่คน
สามครับ
สามคนเลยเหรอแล้วปั่นไหวเหรอ
ครับ ไหวครับ
โหแน่นอนว่ะ โอเคครับทุกคนก็ถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็ไปติดตามดูผลงานกับน้องทีได้ที่ทีเลสซิ่ง
ครับ
TikTok อ่ะทุกคนก็อีกหนึ่งภูมิปัญญาชาวบ้านเนาะเด็กริมคลองบ้านแพ้วอะครับผม
ครับ
สวัสดีครับ
ครับครับ